พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนเรื่องของการทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วแล้วก็มีพระบาลีที่บอกว่ากัมมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เป็นเด็กสนใจเข้าวัดกับคุณยายเราก็ได้เรียนรู้เรื่องของการใส่บาตรการทำวัดสวดมนต์จึงทำให้เรานั้นได้ใกล้ชิดวัดมาเรื่อยๆจนกระทั่งถึงมัธยมเราก็ได้ยินชื่อโครงการเด็กดีวีสตาร์ผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลกเราก็อยากจะพัฒนาตนเองให้ขึ้นสู่ผู้นำที่เป็นระดับโลกฉะนั้นผู้นำในระดับโลกที่เราได้เห็นเป็นต้นแบบนั่นก็คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจากเด็กธรรมดาใช้ชีวิตเหมือนเด็กทั่วๆไปจากที่เราได้เข้าสู่โครงการพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงมากยิ่งขึ้นศีลต้องครบทั้งห้าประการเราก็ได้ฝึกฝนตนเองตั้งแต่เริ่มเก็บที่นอนไหว้พระสวดมนต์ก่อนนอนการกราบเท้าพ่อแม่การออมทรัพย์การช่วยเหลือคุณครูการช่วยงานกิจกรรมต่างๆการได้จดบันทึกความดีสิบประการก็จะทำให้เรานั้นได้พัฒนาตนเองให้เป็นผู้นำที่เก่งและดีมีประสิทธิภาพจนกระทั่งได้มีโครงการในการคัดเลือกผู้นำกล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะผู้นำกล่าวคำปฏิญาณตนคุณครูก็แนะนำแล้วก็ให้ลองสมัครเราก็ไปคัดเลือกจนกระทั่งได้รับการคัดเลือกเป็นผู้นำกล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะในงานบรรรวมพลังเด็กดีวิสตาครั้งที่สามในวันนั้นเราได้นำกล่าวเสียงของเราเป็นต้นเสียงแต่ว่าเสียงทุกคน ห้าแสน คนดังก้องเต็มลานธรรมทำให้คนที่ได้ยินได้ฟังผู้ที่ยังไม่ศรัทธาก็เกิดศรัทธาผู้ที่ศรัทธาอยู่แล้วก็ยิ่งเพิ่มพูนศรัทธามากยิ่งขึ้นเมื่อได้เห็นภาพของเด็กเยาวชนคนรุ่นใหม่ได้แสดงตนเป็นพุทธมามกะนับถือพระพุทธเจ้าและเดินตามรอยของพระพุทธเจ้า ได้เข้าร่วมบรรลมพลังเด็กดีวีสตาร์ครั้งที่หนึ่งจะเป็นนิทรรศการที่ยาวที่สุดในโลกเป็นบอร์ดที่อยู่ตามเสาต่างๆหลังจากนั้นมีการพัฒนาการจัดนิทรรศการมากยิ่งขึ้นแล้วก็มีถึงเป็นโรงหนัง สาม ดี เข้าไปสู่นรกมันน่ากลัวแค่ไหนเมื่อเข้าไปสู่สวรรค์ก็จะมีความเย็นใครทำดีย่อมได้ดีหนัง สาม ดี เรื่องพุทธประวัติก่อนตรัสรู้จะมีการผจญมารของพระพุทธเจ้าได้ปราบพญามารในช่วงนั้นก็จะมีทั้งแสงสีเสียงมีลมมีน้ำให้เราได้สัมผัสจริงๆทำให้ผู้ชมนั้นตื่นตาตื่นใจมากยิ่งขึ้นหลังจากกลับมาจากการชมนิทรรศการแล้วส่วนใหญ่ก็จะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเขาจะละชั่วกลัวบาปจะตั้งใจทำความดีมากยิ่งขึ้นสำหรับนิทรรศการของวัดพระธรรมกายก็ถือว่าสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นสิบตาเห็นไม่เท่าเราไปสัมผัสได้ไปเรียนรู้จริงๆที่วัดพระธรรมกาย หลังจากที่ได้ทราบจะมีการสร้างนิทรรศการอาคาร แปดสิบสอง ปีหลวงพ่อธรรมชโยเกิดขึ้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่จะทำให้เด็กเยาวชนคนรุ่นใหม่ได้ไปสัมผัสได้ไปเรียนรู้รวมถึงคณะสงฆ์ก็สามารถที่จะศึกษาเรื่องราวพุทธประวัติที่เราสามารถจับต้องได้เห็นได้ด้วยความเข้าใจจริงวัดพระธรรมกายสร้างอาคารหลังนี้ขึ้นมาถือว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งได้ไปเรียนรู้ความจริงของชีวิตว่าเราเกิดมาเพื่ออะไรและละจากโลกไปแล้วเราจะได้ไปเจอกับอะไรเมื่อได้เรียนรู้สิ่งเหล่านี้ก็จะได้ตระหนักตั้งมั่นในเรื่องของการทำความดีมากยิ่งขึ้น
ถ้าใครได้ศึกษา ลอบกรรมานะกฎแห่งการกระทำทางกายวาจาใจตอนที่มีกายมนุษย์อยู่นี่นะสาจนเข้าใจดีแล้วแล้วก็ซาบซึ้งนะจะละชั่วจะทำดีทำใจผ่องใสจะไม่คิดชั่วพูดชั่วไม่ทำชั่วจะคิดดีพูดดีทำดีทำใจให้ใสๆเพราะเวลาในเมืองมนุษย์มันประเดี๋ยวประดาวเท่านั้นเองแต่ชีวิตหลังจากตายแล้วยาวนานมากแต่หากว่าเราดำเนินชีวิตผิดพลาดผิดสวรรค์ไปอบายอันตรายทีเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องหันกลับมาศึกษาคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วแหละอย่างจริงจัง
โครงการเด็กดีวีสตาร์ก็เป็นแรงบันดาลใจหนึ่งที่ทำให้อยากจะบวชเป็นพระยิ่งเราได้เทศได้สอนญาติโยมก็ยิ่งจะนำไปปฏิบัติมากยิ่งขึ้นทำให้เขาได้เปลี่ยนพฤติกรรมคิดดีพูดดีทำดีมาเป็นเจ้าวาดที่วัดอุดมนิยมธรรมก็ได้พาญาติโยมได้มาจำศีลมาสวดมนต์ทำวัดเช้าทำวัดเย็นจัดอบรมปฏิบัติธรรมเรื่องของการเทศสอนธรรมะการเป็นพระก็มีหน้าที่เทศทำให้คนได้ตระหนักรู้เราได้นำหลักอิทธิบาทสี่ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาก็คือธรรมะที่ทำให้เกิดความสำเร็จมาใช้พัฒนาวัดการพัฒนาจิตใจญาติโยมการเป็นที่พึ่งทางจิตใจเราจะต้องบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมปัจจุบันเป็นพระกีฬานุปถากเวลาเราไปตามวัดได้ถืออุปกรณ์เครื่องวัดความดันไปด้วยให้คำปรึกษาให้คำแนะนำเรื่องของสุขภาพแก่พระสงฆ์ในเขตตำบล วัดอุดมนิยมธรรมส่วนใหญ่กิจกรรมนำมาจากโครงการเด็กดีวีสตาร์ไม่ว่าจะเป็นความดีสากลห้าประการนำมาจากคำสอนหลวงพ่อธรรมชโยรวมถึงหลวงพ่อทัตตชีโวเราก็ได้นำสิ่งที่ได้ไปเรียนรู้ในการบวชพระธรรมทายาทที่วัดพระธรรมกายมาประยุกต์ใช้ปฏิบัติกิจของสงฆ์วัดอุดมนิยมธรรมก็เป็นวัดหนึ่งที่ได้สนองงานการคณะสงฆ์จนทำให้พระผู้ใหญ่ท่านได้ความเมตตาปัจจุบันได้ดำรงตำแหน่งเป็นถึงรองเจ้าคณะตำบลก็อายุสามสิบเอ็ดปีพรรษาแปดย่างพรรษาเก้า กับผมก็ต้องขอกราบขอบพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยเป็นอย่างยิ่งที่เป็นต้นแบบเป็นแสงสว่างในการเป็นพระดีพระแท้ในการที่จะมาพัฒนาชุมชนตั้งแต่การดำริโครงการเด็กดีวีสตาร์ผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลกโครงการบวชพระทำให้ลูกพระนี้มีกำลังใจในการที่จะพัฒนาชุมชนของเราให้เป็นชุมชนที่เข้มแข็งในด้านศีลธรรมต่อไปขอกราบขอบพระคุณหลวงพ่อเป็นอย่างยิ่งครับ